ช่วงนี้นะคะฝนตกทุกวันเลยตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปนะคะบ่ายเย็นค่ำดึกนะคะตกบ่อยมากยิ่งที่โคราชเนี่ยตกทั้งวันเลยค่ะบางคนนะคะก็มีอาการหวัดไอจามมีน้ำมูกไหลทั้งวันค่ะขนาดผู้ใหญ่อย่างเราๆนะคะบางคนนอนซมเลยค่ะเพราะว่าเป็นหวัดไม่สบาย สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเด็กเล็กๆที่ไปโรงเรียนน้องๆหนูๆนะคะก็มีไอมีจามมีน้ำมูกไหลตามมาก็คืออาจจะต้องเป็นไข้หวัดนะคะก็ต้องดูแลตัวเองอย่างมากเลยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านไหนนะคะที่ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่มีน้ำมูก คั่งที่จมูกทั้งวันบางคนจมูกน้ำมูกใสข้นบางคนน้ำมูกเขียวเหลืองหรือแห้งกังนะคะสิ่งที่ทำได้เบื้องต้นโดยไม่ต้องกินยานะคะนั่นก็คือล้างล้างจมูกนะคะด้วยน้ำเกลือสำหรับเด็กเล็กๆนะคะวันนี้อู้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนั่นก็คือฮาชิค่ะฮาชิ ตัวฮาชินี่นะคะเขาเป็นน้ำเกลือสำหรับเด็กแรกเกิดเลยนะคะสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยและใช้ได้ทุกวันค่ะสำหรับน้องๆหนูๆที่มีอากาศเปลี่ยนนะคะแล้วมีน้ำมูกคั่งในจมูกคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งไปหายาลดน้ำมูกมาทานนะคะเพราะยาลดน้ำมูกสำหรับเด็กเล็กเนี่ยค่ะไม่ควรใช้ค่ะควรเริ่มต้นจากยาเฉพาะที่หรือน้ำเกลือก่อนนะคะเพื่อลดอาการคัดแน่นในจมูกค่ะสูตรของฮาชินะคะเขาจะมีสองสูตรค่ะสีเขียวสำหรับสูตร Gentle นะคะสามารถใช้ได้ทุกวันค่ะส่วนสีฟ้านี่นะคะเป็นสูตร Moisture นะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่มีน้ำมูกกังแข็งนะคะหรืออาจจะแห้งมากๆค่ะตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้น้ำมูกที่แข็งกังเนี่ยค่ะละลายออกมาได้ดีนะคะตัวนี้ปลอดภัยมากๆนะคะสำหรับเด็กเล็กนะคะและใช้ได้ทุกวันนะคะโดยลักษณะผลิตภัณฑ์เขานะคะจะเป็นขวดเล็กๆอย่างนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ให้น้องนอนบนตักหรือนอนบนที่นอนนะคะแค่เงยจมูกขึ้นนะคะก่อนอื่นก็แนะนำให้เอา cotton bud เช็ดน้ำมูกที่ค้างค้างในจมูกน้องมาก่อนนะคะจากนั้นก็หยดไปที่จมูกน้องนะคะหรือถ้าน้องน้ำมูกกังมากๆเช็ดไม่ไหวเราสามารถหยดหยดเข้าไปที่จมูก หนึ่งถึงสอง หยดได้เลยรอ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะแล้วก็ค่อยๆเช็ดออกมาทำทีละข้างได้เลยนะคะสูตรพวกนี้ค่ะเขาจะไม่ได้ผสมตัวยาเป็นน้ำเกลือเกรดที่สามารถใช้กับน้องได้อย่างปลอดภัยนะคะมีสองสูตรนะคะแล้วก็ตัวนี้ผ่านการทดสอบและทำจากบริษัทยาด้วยนะคะ สามารถใช้ได้กับน้องๆหนูๆที่อากาศเปลี่ยนแบบนี้นะคะตอนเย็นๆแล้วฝนมาโดนหัวน้องบางคนนะคะน้ำมูกกังทั้งวันนะคะตัวนี้ก็จะช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคต่างๆได้ที่บริเวณโพรงจมูกนะคะลดโรคต่างๆที่จะตามมาอย่างเช่นหวัดนะคะไอจามหรือน้ำมูกมันไปอุดกั้นทางเดินหายใจทำให้น้องหายใจไม่สะดวกนะคะตรงตอนนี้ใช้ได้ตามอาการได้เลยนะคะหนึ่งขวดเนี่ยนะคะมันจะเป็นหยดแบบนี้นะคะแล้วก็มีสองสูตรนะคะใครสนใจหรือมีข้อสอบถามนะคะคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ